สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทข่าครับมื้อนี้ ผมก็มาใส่เบ็ดนะครับกับทีมงาน อันนี้เพิ่นมาใส่เบ็ดมาใส่เบ็ดมื้อนี้ลองเบิ่งครับว่ามันพอดีเห็นปลามันขึ้นนะครับ กับบ่ฮู้ว่าปลาหยังแต่ว่ามันขึ้นใหญ่ก็เลย เอาเบ็ดมาลองใส่เบิ่งนะครับ กะแนวใด เอฟ ซี ก็มาติดตามมาลุ้นน้ำกันครับว่ามื้อนี้มันสิหมานบ่ นะครับกะตอนนี้ก็เบิดหัวอาหารไปแล้วประมาณ สามสิบกิโลนี่แหละครับห้ามอ่อนนะ นะครับเฮากะ มาเบิ่งกันนะครับว่า มันสิเป็นจังได
โอ้สาครับ
สาง เหยื่อ
มื้อนี้จะมาลุ้นเนาะครับเนาะมาลุ้นปลา
ครับมาลุ้นปลาครับ
มาตกปลาเล่นๆนะครับที่แอดลิวเหมือนเดิม
ครับผม ครับ ครับผม
แล้วเรามาดูกันว่ามันจะหมานหรือไม่หมาน
<laughs>
อือหือ
โอ้
อ่า
ฟ้าร้อง
อ่า
แต่ของมีค่ามันหายาก
ผม ผมเป็นเป็นรอบโบสถ์แกมา หลวงพ่อปาด
ไม่ผมปุแตกนี่ ลุงผมเป็นสับเปลืออยู่นั่นน่ะโอ้ยเอารถขันหนึ่งเลย คนโน้นองค์นี่องค์วะนั่นว่า เหลืออีกองค์เอง สี่คุดโดยเฉพาะเลย
ผมว่านะพี่ทางนี้เบ็ดวิ่งรวมนะปลาใหญ่วิ่งรวม เดี๋ยวก็พี่ เมื่อกี้ขันหมดเลย
เอามันมันมันก็ไม่ท้ายตายแล้วก็ตัดมีวิธีอยู่
ร้อย ร้อยมาออกออกเงื่อนมาเลยพี่ ออกเงื่อนมาเลยออกมาฝั่งนี้นะพี่ร้อยฝั่งนี้สิพี่ร้อยฝั่งนี้ เออ เห็นไหม
โอ้กบห้อง
ตกตัวแน่นอนเลยว่า
ตกมา อยู่หม้อตกแล้ว
ไหน
ตกแบบนี้ ไป นี่ไง ถ่ายยังอ่ะถ่ายยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้แกออกไปก่อน
มามาเถอะมาละ ไอ้บ็อกเซอร์ด้วยกู บ็อกเซอร์ด้วยนะเอา เอาใครวะน่ะเนี่ยผมไม่ให้ดูดูใครเฮ้ยดูใครวะ
เขาถ่ายศพตอนไหนครับเขาจะลงตอนไหนเนี่ย
เราจะลงเลยอ่ะถ่ายไลฟ์สดใครเลย
ครับ <coughs> วันนี้ก็จะมาให้ดูนะครับการตกปลา นี่นะครับ
มาที่งาม สีสัน หาหมดแล้วขึ้นหมดแล้ว ตก ตีเข้าไปนู่น
ก็เรามาลุ้นกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะ มีโชคมีอะไรไหมครับ จะหมานอยู่บ่
ได้หนึ่งแต้มได้แล้วหนึ่งแต้มกันวะ สามวันนี้แล้วครับ
แล้วครับกินแล้วรอบนี้โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบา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 
ใหญ่ใหญ่มาก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มีแนวตักกับมีแนวตักแนวตัก
ไหนวะ
เออแนวตักมาแนวตักมา
ไหนวะ
เอาเอาตัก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 ไปดิ อุ้ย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 ไปยังมันเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอกน้ำตักอยู่ไหนอะ
ใจเย็นใจเย็นแนวตักเขาอยู่ไหนแนวตักมาใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ ขึ้นมาแล้วครับ
น้ำตักอยู่ไหนวะ
แนวตักแนวตัก แนวตักแนวตักโอ้มันเมื่อยแล้ว มันเมื่อยมันเมื่อยแล้วมันเมื่อยแล้ว
โอ้ยาว
เฮ้ย โอ้โห เอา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  โอ้ย
โอ้ย
โชว์หน่อย
จากโลจากโลจากโล โอ้ยเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาข้างบนเลยครับเดี๋ยวมันไป เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวมันไป โอ้โหปลาโจกครับปลาโจก ตัวนี้ก็ประมาณสัก หลายกิโลนะ
สามสามโล
สามโลสามโลได้น่าจะได้
ครับครับ
โอ้โหมัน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 กินนานแล้วจังหวะเนี่ย
กินนานแล้วว่าสูจนเมื่อยละ
ยาวเลยว่ะ
ปลา
ตัวนั้นพี่เอกเอากลับตัวใหญ่ด้วยตัวนั้นตัวใหญ่กว่านี้
ตัวนั้นตัวใหญ่กว่านี้พี่
ตัวนั้นประมาณสี่สามสี่โล
สี่โล
สี่โล
ตัวใหญ่
วางได้ตัวเท่านี้แหละ
ตัว
ต้มยำนะครับ
ตัวเนี้ยก้างยังยังยังไม่ก้างมันยังเยอะอยู่เนี่ยก้างมันไม่ใหญ่
มันขอใส่
บอกว่าใส่ลวดไปขอแล้ว
ใส่ขออะไรมันจะหลุดเลย เกี่ยว
บอกว่าใส่นี่ไม่ต้องเกี่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ ตัวนั้นใหญ่มากๆเลยพี่
ตัวนั้นใหญ่ ตาก็ค่อยเห็นหุ่งไง เด็กเขาบอกว่าพี่แก่แล้ว น้องพูดผิดพูดใหม่นะพี่ไม่แก่พี่แพ้แพ้ตะกายมานาน เสียตัวอีกผม ตัวก็ฟันดิ ยิงเร็วหน้า
นี่
แล้วเนี่ย
เด็ดเด็ดที่ได้เรื่อง
อ่าถ้าเขาบอกว่าพี่แก่แล้วน้องคุยพูดใหม่ได้แล้วครับนี้พี่ไม่ได้แก่นะไม่ได้แก่เวลานะ
เออ
ไป เสียเสียตัว
เฮ้ย
เฮ้ยผมเนี่ย
มันติดเบ็ดระวังเลยเจ้า
ผมเนี่ย เสียตัวบ่อยนะ
มัน มันมันเอ้าตั้งแต่เมื่อเช้าพอฝนจะตก
ผมไปเนี่ยไปไปรับไปรับคนลาวนะ หมวดพงบอกว่าทนายเจ้านี่ก็โสดสุดๆเนาะถ้าเจ้าโดนเนี่ยเจ้าโดนกี่คดีด้วยเนี่ย อะไรกันถึงได้บ้างอะถ้าผู้เยาว์สองเอาคนอาณาจักรมาโอ้ย
ได้เลยครับ เอฟ ซี โอ้ย วันนี้
แม่ พี่ถ้าพี่มาทันถ้าพี่มาทันอีตอนนั้นอีตอนที่
เออเจอ
ตอนเยอะตอนที่ใหม่ๆตัวใหญ่อะพี่วิ่งรวมเลย
เออตัวใหญ่อะโอ้ เบ็ดง้างเลยเว้ย
แบบนี้พี่น้ำวิ่งอะวิ่งทางนู้นทางนี้
เราไปค้างไว้เอาไปค้างไว้ค้างไว้ฮะ
ช่างช่างกันเลย ไอ้ช่างไงโล
ค้างไว้
โลแปด โลแปดขีด
โลแปดขีดนะครับตัวนี้โอ้โห
ไอไอตัวนั้นเอาขึ้นก่อนตัวนั้นสี่โล
ดูตัวใหญ่ ตัวใหญ่ใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่านี้สองใหญ่
ไอตัวนั้นสี่ตัวนั้นสี่โล
ครับ
ใหญ่กว่านี้พี่ใหญ่กว่านี้สองเท่า
ก่อนที่มันอาจจะมาตัวนั้นสี่โล เราเอาไปเอาไปเช็คก้อยแล้วเนี่ย
ผมเอาไปบ้านแล้ว
ในการในการ
ไปบ้านแล้ว
เจ๋วเจ๋ว
มาก่อนนี้สี่โล
แอดริวท่าพนมนะครับ สถานที่ถ่ายทำ สวนเกษตรอินทรีย์ที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอท่าพนม
หน้าเอาถ่ายแล้วบรรยากาศเนี่ย หน้า เก็บภาพบรรยากาศนะ หน้าฮะ โตโตแล้ว ใจมันต้องจอด เนาะ นี่เลยพี่เอก วิ่งเลย มันยังทัน
ที่มันทันนะใช่ เปิดไอ้พวกคนตกใจพอหมุนไปใช่ไหมก็คิดว่าตัวเองอะ ล็อกแล้วไงหมุนแล้วปลาไม่เข้าอะปลาไม่เข้าก็วิ่งอะ
อ๋อ ลอกมันฟรี
ล็อกมันฟรีอยู่ ถ้าอย่างนั้นแล้วเปิดแก๊สมันจะได้แก๊สแก๊สออกมาใช่ไหมล่ะ
เออ
ไอ้นี้มันไม่ดังอะ
เรามันฟรีมันลุก
อ่าผมก็หมุนพยายามหมุนหมุนเอาหามันเราไม่เข้า
วิ่ง ไอ้นี่ลอก นี่เอ็นไอ้นี่ก็ฟูแล้ว
ก็หลีดไม่ตัดนั่นนะเห็นไหมไฟพันเออกูเลย
ฟูเลย เรียบร้อยเลยโอ้โหถ้าโอ้
ไล่ทั้งทุกคันเลยดิปลาวิ่งออกนู่นเลย จะ
มีแค่สามตัวว่าประตู
วิ
มีเยอะอย่างนี้อยู่นี่มันไม่อยู่ เพราะว่าเราโยนอาหารไปเยอะเนี่ยมันต้องมา โอ้โหหลายถังเลย ไม่ธรรมดาเลยปลาเหยื่อโอ้โห หลายบาทแล้วเจ้านายเอ้ย
นู่น มองพุทธนู่นไอ้รู้
โอ้โหลูกพ่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ
เรืออะไรเอ็ม
ปลาหน้าดิน
ปลาหน้าดินเนาะขึ้นไป แล้วก็ดูเทีย